โต๊ะนี้จองแล้ว โต๊ะนั้นก็จองแล้ว โต๊ะนู้นก็จองแล้วโต๊ะนู้นก็จองแล้ว จองหมดทั้งร้านเลย
โห ตรงนู้นจะจองได้ไงพี่ ของเขาก็กินหมดแล้ว แต่แค่พี่ยังไม่ได้เก็บ
ลูกค้าเขาฝากจองไว้เขาจะมากินต่อตอนเย็น
งั้นถ้าผมสั่งนมเย็น ผมต้องจองปะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวเจ๊จัดให้เลย
โหทิ้งเงี้ยไม่ต้องจอง งั้น ไม่เอาละ หมดอารมณ์
แล้วแต่ก็ช่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรคอนเน็ก ไม่เห็นยังไงว่ามีคนเขาจองแล้วอ่ะ จะไปไหน
ก็โถฉี่จองมาแล้วผมก็เข้าห้องฉี่ดิ
เข้าไม่ได้เหมือนกันเพราะห้องนี้พี่ก็จองแล้ว
แล้วพี่จะจองทำไมเยอะนักหนาเนี่ย
พี่ก็จองไว้เพื่อนพี่ไง
เพื่อนพี่ไม่มาผมขอฉี่ก่อนแล้วกันนะ
ไม่ได้เว้ย หัดอดทนบ้างดิวะ รอคิวเป็นป่ะ แต่ถ้าทนไม่ไหวมากก็ไปฉี่หน้าห้องน้ำห้องน้ำนี่พี่จองแล้ว
ไม่ทนแล้วเว้ย
เออไปฉี่หน้าห้องน้ำ
ใจเว้ย
ทำไมมันเละอย่างนี้วะเนี่ย
เละมาก ทำคนอื่นเขาเสียบรรยากาศ แต่เนี่ยเรื่องเล็ก ดูนู่นสิ
อย่าน้ำขิง จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
นี่เธอทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยน้ำขิง
เกินไปอะไรพอเพียง แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตาต่อตา ฟันต่อฟันต่างหาก
อ่านี่ เอกสารนายเสร็จละ
เหมือน เหมือน
ละครเล่นเมื่อไหร่อย่าลืมบอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปดู
ได้เลย เดี๋ยวเล่นเมื่อไหร่บอกเลยรับรองต้องสนุกแน่นอน
ใช่ใช่ขอบใจนะ
ขอบใจมาก
เดี๋ยวเอาที่ วี ไอ พี ให้เลย
โชคดีโชคดี
เยี่ยมเยี่ยม
เอาละ
เออ
เจอโชคดีโชคดี
ขอบใจมากนะ
ถ้าใครอยากฟังเสียงเปียโนเพราะๆวันศุกร์นี้ชมรมเปียโนจะจัดการแสดงที่นี่นะครับ มาฟังกันให้ได้นะครับ
เออ ภูผา คือ เออเรื่องดนตรีอ่ะ
วันศุกร์ตอนเย็นๆนะคะชมรมดนตรีของเราจะจัดการแสดงสดที่นี่ใครที่สนใจสามารถเข้ามาจับจองที่นั่งกันได้นะคะรับรองงานนี้ทั้งสนุกเพลิดเพลินไม่น่าเบื่อเหมือนเปียโนแน่นอนค่ะ
บรรยากาศสบายๆอย่างนี้ต้องฟังเปียโนคลาสสิกสิครับถึงจะเข้ากัน
วงดนตรีของเราก็เล่นได้หลากหลายอารมณ์ไม่เหมือนเปียโนของบางชมรมนะคะ
นักเปียโนของเราฝึกฝนมายาวนาน ไม่ได้เพิ่งมาหัดแค่วันสองวันเหมือนบางชมรม
นักดนตรีของเราก็ขั้นเทพทุกคนแต่ละคนนะคะผ่านการขึ้นเวทีกันมาแล้วทั้งนั้น
เธอพูดอย่างนั้นได้ไงเนี่ย เวทีแล้วยังล่มไม่เป็นท่าเลย
โมไปก่อน วงดนตรีของเราได้สิทธิ์การแสดงอย่างถูกต้องไม่ได้แอบอ้างแต่อย่างใด
ชมรมเปียโนต่างหากที่ได้สิทธิ์อย่างถูกต้องเธอน่ะมั่ว
ใครกันแน่ที่มั่วนายนั่นแหละแอบอ้าง
เธอนั่นแหละอาจารย์เผ่ากฎบอกให้ฉันจัดการแสดงที่นี่
โอ๊ยนี่หยุดสักทีได้ไหม
ใช่นายนั่นแหละหยุดสักที
ทั้งคู่นั่นแหละ นี่ที่ทุกคนเขามาที่นี่เนี่ยนะเขาต้องการความสงบสุขใช่ไหม
เพราะนายนั่นแหละในภูผาตะโกนใส่ไมค์อยู่ได้ปิดไปเลยไป
เพราะเขาหนวกหูโทรโข่งเธอต่างหาก
เข้าหนวกหูนายต่างหาก
เธอต่างหาก
นายนั่นแหละ
เธอแหละ
หยุด หยุดเถียงกันได้แล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะก่อนหน้านี้ในครูก็เห็นเธอสองคนนี่แฮงเอาดูสนิทสนมกันอยู่ด้วยกันบ่อยๆนี่ไม่สนิทกันหรอกเหรอ
โอ้โหอาจารย์คะหนูจะไปสนิทกันในภูผาใจหินนี้ได้ยังไง
โอ้ยนี่พวกเธอก็ยอมยอมกันหน่อยไปได้ยังไงที่นี่เนี่ยนะจะได้สงบสุขสักที
ครูนึกออกแล้วว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง เธอสองคนแสดงโชว์ร่วมกันผัดกัน
ไม่ค่ะ
อ้าว อ้าวงี้ ผัดกันสัปดาห์ละครั้งขึ้นโชว์มา
ไม่
ไม่ครับ สิทธิ์การแสดงเป็นของผมอยู่แล้ว ชมรมดนตรีต่างหากที่ต้องไปเล่นที่อื่น
ไม่ ชมรมดนตรีจะต้องอยู่ที่นี่เท่านั้น
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน นี่จะเถียงกันไปถึงไหนอะฮะนี่ครูปวดหัวจะแย่แล้วครูไม่ใช่สารโลกต้องมานั่งไก่เกลี่ยอะไรให้เนี่ย ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันคุยกันดีๆได้ไหมอะ
อาจารย์คงไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไปแล้วครับ
อืม
เพราะว่าสิทธิ์การใช้ที่นี่ เป็นของห้องชมรมดนตรีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ้าว
ใช่แล้วครับ เรามีเอกสารมายืนยัน ว่าอาจารย์ใหญ่คนก่อนก่อนก่อนโน้นน่ะ เคยยกสิทธิ์การแสดงที่นี่ให้กับชมรมดนตรีเท่านั้น
ฮะ
เอกสารนี้ทำเมื่อตั้งแต่สามสิบปีก่อนแล้วครับอาจารย์ นี่ ไม่ใช่ดูดูดิ
ไอ้สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันสร้างมายังยังไม่ถึงสิบปีนะสามสิบปีมาจากไหน
คือ
อ๋อมันพื้นที่ทับซ้อนครับ
กำลังซ้อมละครเวทีกันอยู่เหรอ ฮะ
ใช่แล้วเพื่อนซ้อมละครเวทีกันอยู่
เวที
คือมันสร้างทับไอ้ที่เป็นโรงอาหารเก่า
เอ่อเอ่อ
ละครที่ไหน นี่แหละหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกบอกว่านายไม่มีสิทธิ์ใช้ที่นี่
หลักฐานอะไรอะ กระดาษนั้นอะ ฉันเพิ่งทำขึ้นมากับมังกรกับมือ
อ้าว
สงสัยจะเป็นของปลอมอะ อาจารย์ครับผมว่ามีการปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาแล้วครับ
อ่า
ผมต้องตัดสิทธิ์สองคนนี้แล้วล่ะ
หนูไม่เกี่ยวนะคะอาจารย์หนูไม่รู้เรื่อง
อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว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 ตกลงว่าวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยแยกย้ายกันออกไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้ครูจะกลับไปคิดแล้วพรุ่งนี้ครูจะมาสรุปให้ฟังว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงตกลงไหม อ่ะโอเคแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย อ่ะ
แบบเป็นอะไรอ่ะ